สบายดี มีผู้ฟอซองน้องบิท Channel คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีน้องบิทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำเซเนาะ น้องบิทไปครั้งแรกเนาะ น้ำเซเนาะ ขี่รถจักรเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปอยู่นี่เนาะ นี่กลุ่มเนาะ นี่ก็สี่คนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปนี่เนาะ นางใบ นางอ้วน และก็เฒ่ามีน้องบิทเนาะ ไปเบิ่งกันเลย นี่เนาะ น้องใบเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องใบอาบน้ำเซเนาะ อยู่พู้นก็เฒ่าคำมีเนาะ นางอ้วนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่น้ำเซ ให้พี่น้องว่างามบ่ งามก็คอมเมนต์มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คนอาบน้ำเซเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ พู้นก็นางอ้วนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ คน มีนางใบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปอยู่พู้น น้องบิทไปบ่ได้เนาะ นี่เนาะ น้องบิทลง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ น้องอ้วนเนาะ ถ่ายคลิปอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ นี่อยู่พู้นก็น้องบิทลง เมื่อกี้เขาอุ้มเนาะ ยากอยู่เนาะ แม่พี่น้อง นี่เนาะ คนเนาะแม่พี่น้อง หลาย คนซ้อนและคนซักผ้าเนาะ แม่พี่น้อง นี่เนาะ เมื่อกี้ก็น้องบิททำแล้วคลิปเนาะ เพราะว่ามันหลุดเนาะ โทรศัพท์นางใบ หรือโทรศัพท์นางอ้วนก็น้องบิททำไปหมดเนาะ คลิปเนาะแม่พี่น้อง เฮาทำเนาะ ทำนี่ น้องอ้วนถ่ายอยู่ในน้ำเนาะ นี่เห็นบ่ นี่เนาะแม่พี่น้อง ถ่ายเขาซ้อนอยู่เนาะ น้องอ้วนเนาะแม่พี่น้อง พู้น ถ่ายเขาซ้อนเนาะ แม่พี่น้อง พู้นน้องบิทไปครั้งแรกเนาะแม่พี่น้อง น้องบิทก็บ่ได้ทำคลิปดนเลยเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อแม่พี่น้องเด้อ ผิดประการใดก็ขอโทษเนาะ โทษขออภัยเนาะแม่พี่น้อง นี่เนาะ อยู่พู้นคนตักน้ำงัวเนาะแม่พี่น้อง พู้นคนอาบเนาะ อยู่ใสเฒ่าก็มี อยู่พู้นเฒ่าก็มีเนาะ แม่พี่น้อง เนาะ นี่ นี่ก็ดอกไม้เนาะ บ่เห็นดอกไม้ ต้นดอกไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะ งามมาก งามเนาะแม่พี่น้องสวยเนาะ น้องพูดภาษาไทยเนาะแม่พี่น้อง นี่น้องอูน นี่น้องอูนทำคลิปเนาะแม่พี่น้อง นี่ นางใบ เนาะแม่พี่น้อง นี่ก็ แนว อยู่บ้านนั่นแหละเนาะหากินเนาะแม่พี่น้องนี่ เนาะสวยมาก งามเนาะ ดูพูดภาษาไทยเนาะแม่พี่น้องพูด ผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ นี่เนาะ แม่พี่น้อง นี่ คนอาบน้ำลายมาก แม่พี่น้อง ลาย ลายเนาะแม่พี่น้องน้องพูดภาษาไทย ตลอดเนาะเคยคุยกับปูเนาะแม่พี่น้อง เคยเนาะ เคยคุยกับปูเนาะแม่พี่น้อง คุยตลอดเลยเนาะกับปูเนาะ น้องบิดไปนี่ ขี่รถจักรเนาะแม่พี่น้องก็เลยน้องบิดไปคัน ย่างกับน้องบิดบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าน้องบิดเจ็บตีนขึ้นนี่ ขึ้นอยู่นี่ก็อุ้มเนาะ อุ้มนางอ้วน ขึ้นอยู่นี่ลงอยู่นี่ก็อุ้มหมดเนาะ เนาะ แล้วก็ขึ้นอีกก็อุ้มนางใบอีกเนาะแม่พี่น้อง บิดได้อยู่ย่างน้อยเดียว เนาะ นี่ คนอาบน้ำเนาะ นู่น เนาะแม่พี่น้อง เนาะ นี่เนาะแม่พี่น้อง นี่น้องอุ่น ถ่ายข้าวซอนอยู่เนาะ ข้าวซอน ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วก็ FC เนาะพ่อแม่พี่น้องน้องบิดก็คือกันถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ FC เนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ น้องอุ่นถ่ายให้เนาะ เมื่อก็ถ่ายอีกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็น้องวิทย์แล้วก็น้องอุ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เท่าขมิ้นแล้วก็นางใบ แล้วก็มีอีกถ่ายคันเมื่อนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง คนอยู่พูนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ สวย สวยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ นี่น้ำเนาะ นี่ก้อนหินหลายเนาะ ก้อนหินเนาะ นี่ก้อนหิน น้องบิทนั่งนี่ก้อนหินเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่น้องอ้วนถ่ายคลิปอาบน้ำเลยเนาะ คนไปซ่อนอยู่ อยู่พู้นเนาะ นี่คนไปซ่อนอยู่เนาะ แม่พี่น้อง น้องบิทไปก็ครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ แม่พี่น้อง น้องบิทก็บ่เคยไปอยู่เนาะ ต้นไม้หมดนี่เนาะ สวยเนาะแม่พี่น้อง ต้นไม้เนาะ เอา คลิปน้องบิทก็จบแค่นี้ ให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามช่องน้องบิทเพื่อกำลังใจน้องบิท เอา คลิปน้องบิทก็ให้น้องบิททำคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอา เจอน้องบิทคลิปหน้าเนาะ เอา บายบายเนาะ สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง.